อันนี้ก็เข้าแล้วบัดนี้
อ๋อ
พอเข้าไปนี่มันก็ไปก็มานี่มันไผมาเลยนั่น
ไห
ยังเดี๋ยวรอแป๊บ
น
มันก็มีคนมาเดี๋ยวแหละฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วสักพักไม่ยังก็ได้ทายไปทุกที
ไหน
พี่น้องกินข้าวกันหรือยังมันจะไปเขียนในนี่อันนี้คอมเมนต์
ไปลอง สวัสดีค่ะ
เนี่ยมันก็ตึง มันจะขึ้นเซ็ตมันก็จะมาอยู่ในมือ
ฮะคือบ่ขึ้น
โอเค
เนาะ เนาะมันจะขึ้นมา
อืม
ส่วนมากเขาเจ้าสิใช้ของ ของไอ้
นี่ไงมันมันมัน เขาต้องไปเฮ็ดในไอ้นั่นไงที่ว่าวิดีโอมันจะต้องหงายหลังนะของภาษีบ่ได้หงายหลังในเครื่องน้องอดอ่ะ นี่ไงจากนั้นมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะขึ้นมาเตือนเรา
อ๋อมันจะขึ้นไปหาทุกคนเลยนะบ่
อืม
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นยังไงเนาะอากาศทางนั้นทางยุโรปทางใดบัดนี้ทาง
บางทีมันจะเก็บมันมันบ่ได้ เยอะแยะ
มาบ้านหลาน มาเที่ยวมากินข้าว มากินข้าวหรือมานอนพี่น้องเอ้ย อ๋อมันจะขึ้นมา โอ้ยมาทักทายพี่น้องเป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยค่ำมาเลยคืออยากนอนอยากหยังเข่าเลยนะพี่น้องเอ้ย ทางเมืองไทยนอนกันหรือยังคะรับกันเลยเนาะจักทุ่มจักยามแล้วภาษี
อ่า
ห้าทุ่ม
หกโมงอ่ะ ห้าทุ่ม
หกโมงหกหกทุ่ม
เนี่ยมันมันมันบกมันมันบกไกวนะ
สวัสดีค่ะเอา
เหมือนเดิม แบบนั้นก็เหมือนเดิมต้องไป
นี่ไงนะภาษีมันจะมา สวัสดีค่ะคุณป้าศรี นอนนอนจากกันนะ
ไอ้นั่นน่ะอะไรวะ ไอ้นี่น่ะ
เนี่ย เนี่ย
เจ้านั่นแบบ นี่นะไอ้นี่นะไอ้นี่นะไอ้นี่นะ
เดี๋ยวยัง เบิ่งจะให้พี่น้องเบิ่งอากาศ คุณอาพี่น้องเบิ่งอากาศ ฝนตกแย่ๆพี่น้องเอ้ยพูน่ะ เมื่อแบบใดบัดนี้
น่าเบื่อเนาะ
สิกลับแบบใดบัดนี้ เมื่อไปได้บัดนี้จูงจักรยานบ่บัดนี้ จูงหรือสิขี่หรือสิปั่น หรือสิย่างพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องกลับบ้าน มาเยี่ยมเยียนพี่น้องซื้อคิดฮอดคิดถึง ไปแล้วพี่น้องพ้อกัน ไปแล้วพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่ได้แม่น stop บัดนี้ อื้อหือ เอาตัวนี้เรา cancel บ่ได้บ่วิดีโอแบบนี้
แคนเซิลเฮาบ่เอา